ทริปเกาหลีค่ะก่อนหน้านี้ที่ไปกับครอบครัวพี่เล็กเป็นยังไงบ้าง
ครับ ใช่ฝนตกทุกวัน
เออ
ฝนตกทุกวันจริงๆแบบ เดินไปคาเฟ่ก็ฝนตกทำอะไรก็ฝนตกก็ชุ่มฉ่ำ
เออ
มันผิดแผนไหมคะหรือว่ามันก็คิดไว้อยู่แล้วเหมือนกัน
ดี มันก็ผิดแผนค่ะเราก็จริงๆเราตั้งใจไว้ว่านั่งรถไฟที่ไปที่ปูซานนะคะจะแบบชิลๆแสงแดดฉ
อืม
อืม่
ำๆอะไรเงี้ยหมอง
เออ
เออ
เหมือนไปทดลองแบบช่วงอากาศฝนตกว่าเขาจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเออ
แสดงว่าไปปูซานก็ไม่ได้ภาพสวยกลับมา
แสดง
ได้ภาพสวยค่ะเพราะว่ามีเราอยู่ในภาพ
โอ้
อ๋อ
โอเค
คือบรรยากาศไม่สวยไม่เป็นไรเราสวย
เราใช่มีตรงไหนที่มีเราเราว่ามันสวยอยู่แล้วไม่ว่าใครก็ตาม
อาๆ
เออคุณอะไรเขาคิดแบบนั้นด้วยไหมคะ
ไม่คนอื่นคิดยังไงไม่รู้แต่ว่าเราคิดแบบนั้น
<laughs>
สบายใจ
อาๆ
เอออันนี้เป็นทริปอะไรที่ได้ไปกันมา
โอเค จริงๆเป็นทริปวันสงกรานต์นะคะคืออยู่กรุงเทพมันร้อนก็เลยอยากไปเจออากาศเย็นๆคิดว่าฝน
ค่ะ ค่ะ เออ
อา
<laughs> ค่ะพี่ฝน
มันไม่ได้ปุ๊บปั๊บใช่ไหม
มันไม่ค่อยปุ๊บปั๊บค่ะก็จริงๆก็วางแผนไว้แล้วว่าอยากจะไปแบบสักที่หนึ่งที่อากาศเย็นๆแบบให้มันชื่นใจให้มันหายเหนื่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อา
อืม
ก็ เปียก
ค่ะมันมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมคะทริปนี้
ตั้งใจ เซอร์ไพรส์คือฝนตกเลยค่ะทั้งทริป
เออไม่แล้วคู่เราอย่าไปยุ่งกับสภาพอากาศแล้ว
คู่เรา คู่เราไม่มีอะ เศร้าเสียงเศร้าปะ
ไม่ หวานกันเลยเหรอ
ไม่มี ปกติ
หรอ
ไปกับครอบครัว
มันหรือมันหวานเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วมันก็เลยเป็นปกติไปหมด
มันก็พูดยากอ่ะเออ
อา <laughs>
คน
บอกคือช่วงเนี้ยวงการบันเทิงร้อนแรงมากคนแห่เลิกกันพุบพับพุบพับเลย
<laughs> แต่คู่เธอ
ค่ะ
คู่เราเป็นคู่หนึ่งที่มันสวนทางโลกอยู่อีก
มันสวนทาง
หวานไม่หยุด
multiverse
อย่าไปคิดมากค่ะมันเป็นเรื่องปกติแหละเรื่องหัวใจอ่ะเออมันก็จะ
เออ เออ เออ
เออ
มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีแหละเออก็ขอแสดงความเสียใจกับหลายๆคู่ด้วยแต่
อืม
แสดง
ว่า
เออ
ความเสียใจอา
กับคู่เราก็อย่าไปคาดหวัง
อา
เออ
เยอะ
คาดหวังเราคาดหวังอยากให้เธอได้คู่กันไป
เลยอาสาธุรับพร
เออๆ
พูดอะไรมากไม่ได้มันเป็นเรื่องของหัวใจมันก็ค่อนข้างละเอียดอ่อนอะ
เออ เออ
แล้วถ้าอย่างคู่เราจริงๆมันต้องมีเทคนิคมันมีขั้นตอนในการที่จะมาประคองความรักของเราให้แบบว่ามันยังคงหวานอยู่เสมอไหมอะ
มันไม่มีเทคนิคอะไรเลยค่ะก็คือ ถ้า happy ก็อยู่ไปต่อแค่นั้นแหละถ้าแบบสมมุติมันมีเรื่องราวอะไรที่มันทำให้เราแบบไปต่อกันไม่ได้จริงๆมันก็เป็นเรื่องของการไม่ไปต่ออะค่ะเป็นเรื่องของอนาคตอะ
อืม เออจน
เวลาเราคุยกันเราเปิดใจคุยกันมากน้อยแค่ไหน
หนูว่าค่อนข้างเปิด100 เลยพี่เขาก็เปิด100เหมือนกัน
อืม อืม
ก็เต็มที่แหละมันเออเออ
แต่โบมองว่า
จนถึงวันนี้มันยังมีเออ
มันเลยจุดที่เราต้องแบบเรียนรู้ข้อดีข้อเสียของกันและกันไปหรือยัง
หนูว่าเรื่องนี้มันเรียนรู้กันตลอดเวลาค่ะมันพร้อมที่จะแบบเปิดใจกันตลอดเวลาแหละว่าอันนี้อันนั้นอะไรยังไงอะไรเงี้ย
อืม จนถึงวันนี้มันยังมีเรื่องอะไรที่แบบยังไม่เคลียร์หรือยังไม่ได้แบบคุยกันในส่วนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยอะค่ะส่วนใหญ่จะเคลียร์กันหมดแล้วแหละแต่ว่าในอนาคตคือหลายๆคนก็คงมีนิสัยเพิ่มมากขึ้นทุกวันอยู่แล้วเพราะเราแต่ละวันเราไม่เหมือนเดิมเลย
อืม อืม เออ เออหมายถึง
อืม
ค่ะ
ตัวเราหรือหมายถึงตัวเขา
ตัวเราเอง
เราเคยทะเลาะกันไหมหรือแบบว่าทะเลาะกันแบบ
พีกๆของเรา
มีอยู่แล้วเป็นทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติ
อืม อืม
ของการมีชีวิตคู่แบบ ปกติอะฮะไม่ทะเลาะกันมันก็ แปลกอะ
อืม
เออมันถือว่าแปลกนะถ้าไม่ทะเลาะกันอะ
แล้ว
อืม
เล็กๆน้อยๆเลยพี่แบบ อะไรก็ไม่รู้แล้วเอามาทะเลาะกันบางทีเป็นเรื่องของคนอื่นแล้วเอามาทะเลาะกันเองอะไรเงี้ยเหมือนแบบ
อา
ว้าวไฟกับน้ำมันมาเจอกันอย่างเงี้ย
อาๆ
อลังการ
ใครเธอเป็นใครเป็นไฟเรื่องนี้
เขาเป็นไฟเราเป็นน้ำมันที่สุม
น้ำมัน
อา
เข้ามาเลย
อ
เออเธอก็
เออ
า
ฉีดเข้าไปเลย
เราก็นี่
ฟึม
น้ำมันก๊าซด้วย
ฟึ
เอ
<chuckles>
ม
อ แล้วมันดับไปได้ยังไงเออ
ดับมันด้วยไฟดับเท่านั้น
อ่าก็คือรอจนกว่าเขาจะเบาเอง
<chuckles> ก็คือรอจนกว่าเราจะแยกทั้งคู่
เออเออ
แล้วมันใช้เวลานานไหมในแต่ละครั้ง
นานไหมเออใช่ในแต่ละแมตช์
มันก็แล้วแต่ละแมตช์อะค่ะว่าแบบแมตช์นั้นสนุกมากแค่ไหนถ้าสนุกมากเราก็อยากจะให้มันมีต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม <laughs> เอออย่าให้มันสนุกบ่อยเธอ
แต่มันก็
มันเป็นกำใจอยู่
แต่มันก็ เออมันก็ปกติอะค่ะทะเลาะกันน่ะก็ถือว่าเป็นสีสันถ้าทนไหวก็ไปต่อทนไม่ไหวก็แยกทาง
อืม เออ เอ
เอ
แค่นั้น
อเธอเจ้าก็แม่แคปชันเหมือนกันนะแคป
อ
ค่ะ
ชันต่างๆเธอก็แบบว่าอ่อยกันสุดเหมือนกัน
อา
มันก็เป็นตลก
เออ
มันก็เป็นอะไรที่แบบตลกๆไปอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ส่วนใหญ่แคปชั่นเราก็ไม่ได้คิดเองบ้างหามาบ้างอะไรเงี้ย
เออ อืม อาทุกครั้งก็พยายาม
เออขออีกหนึ่งไวรัลได้ไหมคะล่าสุด
ค่ะ
รูปพาสปอร์ตมันจึ้งเวอร์เลยยังไง
ตำนาน สวยกินคน
อันไหนพา
ภาพพาสปอร์ต
พา
สปอร์ต
ในละครเธอไหมเออ
สปอร์ต
เอองงมากแล้วก็รู้สึกโชคดีมากวันนั้นแต่งหน้าแป๊บเดียวมากๆเพราะว่า
เออยังไงอะเล่าเรื่องนี้ เออ
วางแผนผิดเหมือนแม่จะแบบขึ้นรถแต่งหน้ารถอะไรเงี้ยแล้วมันถึงเร็วเกินเพราะว่าบ้านเราอยู่แถวนั้นพอดีอะไร
อืม อืม
อา
เงี้ย แล้วก็ ตอนถ่ายรูป
อา
เราถ่าย2ครั้งเพราะว่าครั้งแรกเรามองแล้ว
ค่ะ
ผมจังหวะมันไม่ได้เลย
<laughs>
พี่เขาก็เลยหยิบอีเบลอะค่ะ
อ
เออ
อันที่สีทองทองเงินเงินอะ
า
อา
มาวางไว้ข้างหน้าแล้วเราก็ถือแล้วก็ถ่าย
อืม อ๋อเธอทำเอง
อาเบาแสง
อ๋อทำเองเห
มันเลยสว
เองเลย
รอ
ย
ทำเลย
เอ
อา
เราต้องขอเพราะว่าลูกมันจะอยู่กับเราอีก10 ปี
อ เอ
อา
เราต้องขอ
อ
ก็คือความ
เท่านั้น
เออ
สวยทำงานหนักมากสำหรับรูปนั้นกว่าจะได้
โอ้โห
เออ
เราแบบปอยผมพี่ผมยังเดือดเดือดอยู่ไหมคะ
อา
อ
อะไรเงี้ย
เออ
า
ผมตีโอเคปอยอย่างงี้
เออ
มันเท่ากันยังคะพี่แล้วก็
เออ เออมัน
อ
เลย
ภูมิใจไหมมันภูมิใจไหมพอคนชมว่าแบบโอ๊ยสวย
า
ภูมิใจมากตั้งแต่ตอนถ่ายแล้วแบบ
เออ เออ
อืม
ถ่ายเสร็จส่งให้เพื่อนดูเธอรูปฉัน10 ปี
อา
เอออะอยากให้กำลังใจใครไหมที่ถ่ายแล้วรู้สึกว่าฉันไม่สวยสักทีให้กำลังใจ
เออ
เธอ
หน่อย
สามารถ
มันถ่ายใหม่ได้มันไม่ใช่เรื่องยาก
อืม อืม
อะฮะ
มันง่ายมากๆเลยอยากให้ทุกคนไปลองกันนะคะสถานีดอนเมืองนะคะ
อืม
อา
ดอนเมืองถ่ายรูปสวยมาก
เออ
อ
ค่ะ
โอเค
าโอเค
ขอบคุณค่ะ
มันเลิศเกินอยู่ละรอดขอถ่ายรูป